คำถามแรกเนี่ยวัตถุประสงค์ของการจัดครั้งนี้
วัตถุประสงค์ก็คือต้องการที่จะสร้างความตระหนัก ให้ทุกคนได้ตระหนักถึงความสำคัญของ บทบาทมัสยิดซึ่งเป็นสถาบันที่เป็นรากฐานทางสังคมมุสลิม ต้องให้ตรงนี้เป็นตัวขับเคลื่อนเปลี่ยนแปลงไปสู่การเปลี่ยนแปลงไปสู่การพัฒนา เพราะฉะนั้นในการประชุมสัมมนาเป้าหมายก็เพื่อเพื่อให้คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดซึ่งเป็นผู้มีหน้าที่ในการควบคุมดูแลมัสยิดต่างๆนั้น กรรมการมัสยิดต่างๆนั้น ได้ตระหนักถึงความเรื่องเรื่องนี้ ความสำคัญของเรื่องนี้และก็กระตุ้นให้เกิดศูนย์พัฒนาขึ้นสำหรับผู้นำผู้บริหารมัสยิด นี่คือวัตถุประสงค์ครับ แล้วก็ผมคิดว่า ไม่นานคงจะต้องเกิดสิ่งที่เรา ต่อเนื่องผลต่อเนื่องจากการสัมมนาวันนี้จะต้องเกิดขึ้นในทุกภูมิภาคของประเทศแน่นอนอินชาอัลลอฮ์
คำถามที่สองครับวันนี้ท่านพอใจแล้วหรือยังกับการจัดสัมมนาในครั้งนี้ครับ
วันนี้งานยังไม่ถึงวันสุดท้าย แต่ในระดับวันแรก ที่เห็นพี่น้องมาร่วมมืออย่างเข้มแข็งในทุกจังหวัดนี้ ก็ถือว่าผมมีความสบายใจมาก ได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่ง ส่วนหลังจากการประชุมไปแล้วเนี่ยจะนำไปสู่การปฏิบัติได้มากน้อยแค่ไหนก็คิดว่านั่นอีกเรื่องหนึ่งวันนี้เรายังสัมมนาไม่เสร็จแต่ในระดับในช่วงนี้นะครับ ระดับหนึ่งเป็นความพอใจค่อนข้างสูง
ครับคำถามที่สามนะครับก้าวต่อไป หลังจากมีการ ประชุมสัมมนาในครั้งนี้แล้วเนี่ย ท่านอยากจะพัฒนาให้ ผู้นำองค์กรมัสยิดเนี่ยจะไปในทางไหนต่อไปครับ
ก้าวต่อไปก็คือคงจะต้องผลักดันให้กับภูมิภาคต่างๆให้เกิดศูนย์พัฒนาขึ้นแต่ละแห่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งจะในกรุงเทพ คงจะให้เริ่มต้นในกรุงเทพ เพราะว่าทางเราเริ่มเริ่มมานานแล้วหลายปีแล้วสองปีสามปีแล้ว เริ่มในกรุงเทพ เริ่มในภาคใต้ตอนบน แล้วก็ต่อไปถึงภาคเหนือหรือภาคอีสานอาจจะไปรวมกันในระยะแรก ผมคิดว่าก็คงจะต้องเกิดศูนย์เหล่านี้ขึ้นเมื่อผู้บริหารมัสยิดได้รับการพัฒนาศักยภาพก็จะนำไปสู่ความเปลี่ยนแปลง ในวิถีชีวิตของพี่น้องในชุมชนอย่างแน่นอน
ครับอยากฝากอะไรไปถึงพี่น้องมุสลิมในประเทศไทยบ้างครับ ตอนนี้
ก็คงจะขอฝากให้ทุกคนนั้น ต้องใช้ชีวิตอยู่ภายในกรอบของศาสนา วันนี้เราอย่าไปหลงยึดกับเรื่องวัตถุ เรื่องปัจจัยที่เป็นปัจจัยทางวัตถุมากนัก แต่ว่าความสงบสุขอย่างแท้จริงที่เกิดกับคนนั้น ก็คือการหล่อหลอมให้จิตใจนั้นมี ระเบียบวินัยและมีคุณธรรม จึงขอฝากให้ท่านทุกท่าน ให้ความสำคัญกับเรื่องมิติทางจิตใจ ให้ความสำคัญกับเรื่องของหลักการศาสนา ใช้ชีวิตอยู่ตามกรอบและครรลองของศาสนาแล้วจะมีชีวิตอย่างมีความสุข
ขอบคุณมากเลยครับ ใช่